สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel และปิงวิดีโอนี้มีอุปกรณ์ทำอาหารมาให้ดูค่ะ
เจ้าตัวนี้นะคะก็คือแม่พิมพ์สำหรับทำไข่ดาวนั่นเองนะคะ ให้เป็นรูปแบบต่างๆนะคะ ก็อันนี้ก็มีอยู่3แบบนะคะ เป็นรูปดอกไม้แล้วก็รูปหัวใจและรูปดาวนะคะ ซึ่งเราได้เอาเจ้าตัวที่เป็นรูปดาวอะไรนะดอกไม้นะคะ เอาไปลองทอดดูแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
กระทะที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นก้นแบนค่ะ แล้วก็เราใช้มือเดียวนะคะ ก็เลยต้องตอกไข่ไว้ก่อนนะคะโอเค เปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็อุ่นกระทะให้ร้อนนิดนึงนะคะ แล้วค่อยเทน้ำมันลงไป น่าจะพอแล้วเนาะ อันนี้ก็กะเอาค่ะ ต่อไปก็นำแบบวางลงไปค่ะ ให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เทไข่ลงไป เอาแล้วนะบรรจงเขานะคะ บรรจงเทลงไปแบบเบามือนะคะ เพราะว่าเรากลัวไข่เหลืองไข่แดงแตกค่ะ ปุ่มจับนี่นะคะ จับได้ไม่ลวกมือค่ะ แต่จะร้อนเพราะไอน้ำมันแทน เคยลองใช้กระทะก้นโค้งแล้วนะคะ แบบว่าไข่นะไหลออกหมดเลยค่ะ แต่อันที่จริงนะคะ ก็น่าจะใช้กับกระทะก้นแบนนี่แหละค่ะ พอใช้กับกระทะก้นแบนนะคะ อันนี้ก็ยังมีไข่ขาวเล็ดรอดออกมานิดนึงนะคะ แต่ก็สามารถที่จะตัดส่วนเกินออกได้นะคะ เราลองสังเกตดูไข่ขาวค่ะ ทีนี้นะคะ ไข่ขาวจะเริ่มพองจนเต็มแบบเลยค่ะ คราวนี้จะทำยังไงให้ข้างบนสุก ก็เดี๋ยวลองวิน้ำมันใส่ดูนะคะ อ้าว ไข่เหลืองโดนกลบ อยากพลิกด้านบนจังเลย เดี๋ยวพลิกเลยแล้วกัน รออีกหน่อยแล้วกันจ้ะ คิดว่าแค่นี้พอดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไข่ดาวดอกไม้ออกมาใส่จานเลยแล้วกันเนาะ ได้หน้าตาแบบนี้สงสัยต้องหัดทำอีกหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปล้างอุปกรณ์กันค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ